น้อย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  สงกรานต์บ้านเรา หยอกเย้ากันแบบไทยไทย
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับ
สวัสดีค่ะ
เข้าสู่กิจกรรมสงกรานต์ไทยเบฟวิถีน้ำวิถีไทย ประจำปี 2565 นะครับ โดยในปีนี้ทางทีมบริหารความสัมพันธ์และการสร้างประโยชน์ ได้จัดกิจกรรมขึ้นในรูปแบบของ New Normal
New Normal
เพื่อเป็นการปรับให้เข้ากับสถานการณ์บ้านเมืองในตอนนี้นะครับ โดยจัดกิจกรรมขึ้นในวันศุกร์ที่ 8 เมษายน 2565 ณ บริเวณล็อบบี้ชั้น 1 อาคารแสงโสม 1 ถนนวิภาวดีรังสิตครับ
ค่ะ Welcome to ThaiBev Songkran Activity วิถีน้ำวิถีไทย in 2022. This year, our Relationship and Contribution Management team organized this activity in new normal way to adapt to the current situation. This activity is on Friday, April 8, 2022, at the lobby area in the first floor of Sangsom Building 1, Vibhavadi Rangsit Road.
โดยคุณถาปณะสิริวัฒนภักดี มอบหมายให้คุณกนกนาถรังสีเทียนชัย รองประธานกรรมการบริหารเป็นประธานในพิธีครั้งนี้ พร้อมด้วยคุณพลพัฒน์สุวรรณสอนและคุณวิชัยชัยยาวรานุรักษ์ ที่ปรึกษากรรมการผู้อำนวยการใหญ่
Mr. Thapana Siriwatanapakdi has assigned Ms. Kanoknat Rangsi Tianchai, the director, to preside over the ceremony along with Mr. Polapat Suwannasorn and Mr. Vichai Chaiyawaranurak, the consultant.
จากนั้น ดร.เอกพล ณ สงขลา รองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ ผู้บริหารสูงสุดสายทรัพยากรบุคคล นำผู้บริหารและพนักงาน ร่วมสรงน้ำพระและรดน้ำขอพรจากผู้บริหาร เนื่องในวันสงกรานต์
Dr. Ekapol Na Songkhla, Executive Vice President, Office of Human Capital, leads executives and employees to sprinkling scented water on the Buddha and pour scented water on the hands of executives and ask for blessing on Songkran Day.
การจัดกิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นภายใต้มาตรการความปลอดภัย โดยผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกคนจะต้องตรวจ ATK และมีการรักษาระยะห่าง ซึ่งการใช้อุปกรณ์สำหรับการสรงน้ำพระและรดน้ำขอพรผู้บริหารในปีนี้จะไม่มีการใช้เวียนซ้ำ พร้อมมอบให้กับผู้เข้าร่วมกิจกรรมเป็นของที่ระลึก พร้อมกับสเปรย์แอลกอฮอล์
This activity is organized under safety measures. All participants have to take COVID test first and remain social distancing, with the water bowls for bathing Buddha images and pouring scented water on the hands of executives and ask for blessing. This year will not be reused, but we will give to all participants as a souvenir, including hand sanitizer spray.
คำว่าสงกรานต์เป็นคำภาษาสันสกฤตแปลว่า ผ่าน หรือเคลื่อนย้ายเข้าไป ในที่นี้หมายถึง วันที่พระอาทิตย์ผ่านหรือเคลื่อนย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษในเดือนเมษายน สำหรับวันมหาสงกรานต์ปี 2565 ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 14 เมษายน นางสงกรานต์ในปีนี้มีนามว่านางกิริณีเทวี ทรงพาหุรัตน์พัดดอกมณฑา อาภรณ์แก้วมรกต พระหัตถ์ขวาทรงขอช้าง พระหัตถ์ซ้ายทรงปืน เสด็จยืนมาบนหลังกุญชร หรือช้าง บันดาลให้เกิดฝน 400 ห่า
The word Songkran derives from Sanskrit language that means to pass or to move into, referring to the day when the sun is passing or moving from Pisces into Aries in April. The Songkran Day in 2022 falls on Thursday, April 14. Miss Songkran, known as Nang Kirini Thevi, she wears Pahurat, Apon Kaew Morakot, and put Dok Monta at her ear. Her right hand hold a grappling hook and her left hand hold a gun. She stood over the back of Gunchon, or elephant, as a vehicle, thus causing 400 ha of rain to fall.
ตอนนี้ก็กำลังจะถึงเทศกาลสงกรานต์นะครับ แล้วก็ทางไทยเบฟเองวันนี้ได้สืบสานวัฒนธรรมประเพณีที่สำคัญยิ่งของพวกเรานะครับก็จะเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมาก ขออนุญาตเป็นตัวแทนผู้บริหารนะครับ อวยพรให้เพื่อนพนักงานทุกคนและครอบครัวสุขภาพแข็งแรงนะครับ ประสบพบแต่สิ่งที่ดีๆ ตลอดไปนะครับ แล้วก็แข็งแรงมากๆ คิดอะไรสมความปรารถนานะครับ และที่แน่ๆปลอดภัยนะครับ ผมขอบคุณมากครับ
และสุดท้ายนี้นะครับขอให้ชาวไทยเบฟทุกท่านมีความสุขในช่วงปีใหม่ไทย เดินทางโดยสวัสดิภาพ และอย่าลืมรักษามาตรการความปลอดภัย เว้นระยะห่าง และสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา ด้วยความห่วงใยจากทีมงานบริหารความสัมพันธ์ และการสร้างประโยชน์ครับ
Lastly, we wish all Thai Bev family have a happy Thai New Year and travel safely. But don't forget to remain our safety measures by keep social distancing and wear mask at all times. With our concern from Relationship and Contribution Management Team.
ไปค้างไปค้างสุขาวดีสวรรค์สงกรานต์แสนสนานสนุกรำแล้วเป็นสุขทุกที สิเธอถึงว่าหนักสิสงกรานต์ทั้งปี